สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ ซี ซี ที วี ครับวันนี้เราอยู่กับเกมเอ่อ Lego Star Wars สอง ครับ ก็ก่อนที่เราจะเอ่อไปรับชมนะผมผมขอ พูดอะไรนิดหน่อยนะครับก็คือผมไม่ได้เออเป็นแฟน Star Wars สายลึกอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าเกิด ตรงไหนพูดผิดหรือพูดมั่วไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้นะครับผมภาคนี้เท่าที่ผมไปหาหาข้อมูลมานะครับคือ มันอยู่ในช่วงระหว่างภาคสี่ ห้า หกนะครับจะเป็นช่วงเอ่อ อะไรนะ A New Hope The Empire Strikes Back แล้วก็เอ่ออะไรอีกอันหนึ่งวะ เอ่อ Return of the Jedi ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนี้ วี ไอ อันนี้น่าจะเป็นหก อืมอืมอืมอันนี้เป็นห้า เฮ้ย mission r2d2 อะ แล้วสี่อยู่ไหนอะ อ๋อนี่สี่อยู่นี่ เอาไงดีวะ เอ่ม ขอไปไปถือว่าเป็น tutorial แล้วนะไป r2d2 แล้วถือว่าเป็นไปเล่น tutorial ก่อน หนึ่งมีกี่ประตูเนี่ยสาม ทำไมมันหันมุมกล้องไม่ได้ว่าเกมเกมสมัยนู้นทำไมมันหันมุมกล้องไม่ได้มีมีมีสาม mission เราไป r2d2 ก่อนแล้วกัน เอ่อ จัดไป story นี่มันเริ่มตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เบรกเอียกเลย เอ้ย ตอนนี้อาจารย์กับลูกศิษย์ยังอยู่เลยเหรอ อันนี้ภาคไหนวะเนี่ย ใครไอสองคนที่ใคร ไอหมอนั่นมันไอหมอนั่นมันมัน ob-1 หรืออนาคิน ยังไงอือหือเป็นไงตีลังกากลับหลัง เออ ผมเปลี่ยนตัวไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เออเออ เออ เอออันนี้ ob-1 กับ อ๋อไวจินโอเคโอเคกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่ากูอยู่รู้แล้วว่ากูอยู่ตรงไหน เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อืม เดี๋ยวชักชักอาวุธชักกระโหแล้วแล้วแล้ว <laughs> มันกดมันกดปัดป้องยังไงอะมันกดปัดป้องยังไงอะไม่บอกหน่อยเหรอ ไม่บอกหน่อยเหรอไม่ไม่ อ๋อกดค้างปะโถ โอเค เออ อี อืม เสียเวลาจริงๆกับมึงเนี่ยเสียเวลาจริงๆ เออเมื่อกี้ฟอสก็ฟอสถึงทำไมไม่ใช่ฟอสจัดการนะ ทำไม ใช่ถึงเป็นคนโง่อย่างนี้ แม่นหยังเนาะ อืมประกอบยาน อะไรไม่รู้กดให้หมดอืมเก็บให้หมดแต้มเติมหัวจงหัวใจ เก็บมา เก็บมา อือฮึยังไงขึ้นเหรอ ขึ้นไปเร็วๆสวยงาม จากนั้นก็ฟอสใส่กันเองโอเค เอิ่มแล้วไงอ่ะ เดี๋ยว อ๋อนี่มันมันต้องมีหุ่นยนต์มาด้วยเหรอ เอิ่ม เราต้องมีหมอนี่ซึ่งเราไม่มี โอเคทั้งนั้นเราไป แล้วเราจะไปทางไหนได้วะ เฮ้ยยกยาน อือหือยกแทบตายมีแค่เนี้ยนะให้มาแค่เนี้ยนะ อืม พังให้หมดพังให้หมดแล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย ปวดจะเงียบก็เงียบเลยนะ หรือว่าเข้าประตูไปได้เลยง่ายๆอย่างนั้นเลยนะ ใช่เหรอ อ่ะ เฮ้ยมันอยู่นั่น มาเล่นเป็น ob-1 ดีกว่า จะไปไหน ตื่นตื่น นี่ ตื่นตื่นตื่น เอ้ย ทางนี้ป่ะ โอเคนั่นไง ตื่นตื่น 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 คือคือมุมมุมกล้องมันมองมองงงงมันมองมองแล้วมันงงงตื่นตื่น ยังจะหนีอีก ยังจะส่งไอ้พวกลูกกระจอกนี่มาอีก มันจะออเดอร์ซิกซิกกว่า ไม่พอด้วยเรียกมาเพิ่มด้วยเรียกมาเพิ่ม ตื่นตื่น เฮ้ยอืมอืมอืม อืม เฮ้ยจ้ะพลังฟอสอืมบีบบีบอัดบีบอืมเข้าไปบีบเจอบีบ ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ อาจารย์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 ไอ้เชี่ยกูเบียดอาจารย์ล่วงมาแล้ว อืมเข้าไปบวกกลางวงล้อม กลางวงล้อมอืมกลางวงล้อมเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นผมเห็นละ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  เจอแล้วเองนี่เองไอตัวเรียกไอตัวเรียกไอไอตัวเรียกฝูง โอ้โหโอ้ตัวนี้มันอะไรตรงนี้มันอะไร ตรงนี้มันอะไรกัน ถอยออกไปถอยออกไป ถอยถอยออกไปอืมอืมไล่ลำไล่ลำไล่ลำ ไล่ลำจากนั้น เสียบลงมา จากนั้นเสียบลงมาแล้วไปต่อมันเหลืออีกฝั่งหนึ่งมันเหลืออีกฝั่งหนึ่งเหลืออีกฝั่งหนึ่ง ดวง ดวงสุดท้าย หูปัดปัดป้องปัดป้องปัดป้องอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันไกลหน่อย ปัดป้องอืมเคลียร์เคลียร์เคลียร์อาจารย์ช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะเลิดอืมอืมปัดป้องปัดป้อง โอ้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 มันโหดจังวะ เอาเอาแถลงไปเลยเหลืออยู่ดวงเดียวเลยเลือด ยังไม่หมดอีก ยัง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 แล้วทำไมฟันไม่โดนอืม หุ่นพิฆาต หุ่นยังยังยังมีหุ่นพิฆาตอีก อุ้ยหลบ หลบแบบดิจิตอล ไม่ไหวแล้วเลือดจะหมดเออเออไปเล่นกวยจินดีกว่ากวยจิน บล็อกได้ไหมเนี่ย ต้องทำยังไงต้องขึ้นไปเหรอ ไม่น่าใช่ ทำไมวะ ฮึบ อ๋อนี่ไงก็ขึ้นมาได้เนี่ยอืม อืมอืมอืมอืออืออืออ๋อโอเค อืมต้องขึ้นมาขนาดอืมต้องขึ้นมาขนาดนี้เลย กวยจินเพื่อน กวยจิน มึงก็ทำมาหากินหน่อย ไม่ไม่ถ้าไม่ทำมาหากินจะขึ้นมาหัวเองแล้วนะมา มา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 อือหือจัดไปขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาโดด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 อาจารย์ไม่ไม่ใช่เพื่อนหรอกเขาเป็นอาจารย์เราลืมไป มาเร็วท่านอาจารย์มันจะไปนั่นแล้วไอ้ดาร์คเลเว่นมันคือดาร์คเลเว่นแน่ๆมันไม่ใช่ดาร์คเวเดอร์ เพราะเรายังไม่เจอ ยังเรายังไม่เจออนาคินเลย เฮ้ย ไม่นะประตูแบบนี้มัน บีบบีบบีบ ไม่ได้เหรอได้แค่นี้อะบีบอืมสับ สับ สับเข้าไปอีก ไม่นะประตูแบบนี้มัน อืมใครที่เคยดูมา น่าจะต้องรู้ผมรู้แล้วว่าตอนนี้มันมันคือภาคไหน ผมรู้แล้วว่าตอนนี้มันคือภาคไหนสับ สับเข้าไป สับเข้าไปอันนี้มันคือตอนจบภาคสาม สับสับ ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกไอ้ดักไอ้ดักเลเว่น ตึ๊ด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  มา มามาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไล่ลำมันไล่ลำมันโหดเกมเกมเกมมันหันมุมกล้องไม่ได้มันเล่นยากชิบหายแปะ อืมอืมอืมโอ้โห อุ้ยมันมันไล่ลำโหดมากมันไล่ลำโหดมาก มันไล่ลำโหดมากอาจารย์ อาจารย์ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นกวายจินตามเนื้อเรื่องใช่ไหม ต้องต้องเล่นต้องเล่นตามเนื้อเรื่องใช่ไหมอือหือบล็อกบล็อกบล็อกมามันจะสู้สองคนได้เหรอไม่มีทางหรอก มายังไง มาดิมีฟอสก็มีก็มี ก็มี นี่ไง ลงมานี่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  ดึงอืม ob-1 นะไม่ช่วยกันทำหากินเลย ปล่อยให้มันลำไม่พักเลยเนี่ย มาผัดกันคนละทีสองที ดึงลงมาอันนี้มันดึงลงมาได้ไหมดึงลงมาได้ มันดึงลงมาแล้วได้อะไรไหนตอบ ไม่ไม่ไม่ให้มาไม่ให้ไม่ให้ มาดิไล่ลำผัด ผัดกันไล่ลำไปคนละขบวนท่า อ่ะ เออเออ อาจารย์อืมอืมไล่ลำเลย ob-1 บอกไม่ไหวแล้ว อืมฟลุป ปาดแปดเข้าให้ เดี๋ยวจะขาดิ้นอยู่ ไม่ อาจารย์ level complete free play unlock ตัวอะไรปลดล็อกมาเอ้ยได้ ob-1 ได้ ob-1 กับไอ้นั่นมาเหรอไกวจินนะ เอาเรื่อง เฮ้ยได้ได้ดาร์กมอลมาด้วย โหแตกไม่พักเลยอ่ะ อืมแค่ประตูเดียวจริงๆด้วย ใช่ไหมถ้าเกิดผมเข้าไปบานเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องตอนไหนผมอยากรู้ ฮึบฮึบ เฮ้ย โอ้ยอันนี้อันนี้มาตอน ตอนลงมาที่ดาว ดาวอะไรสักอย่างช่วยเลยาหรืออะไรสักคนหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว ใครอะอนาคินสกายวอล์กเกอร์ เอ่อกับมากับใครมากับ ob-1 อ๋อนี่เขาไปเจอกันมาแล้วอันนี้น่าจะเป็น ภาคหลังจากที่เขาไปเจอกันมาแล้วแน่ๆต่ออีกสักหน่อยต่ออีกสักหน่อย เฮ้ยมามา มามา สับสับ สับ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้หมอนี่มันคืออนาคินนะอนาคินอนาคินอนาคิน นี่มันภาคตอนไหนวะผมจำไม่ได้แล้ว ก่อนก่อนก่อนสงคราม robot ไปวะสภาพเนี้ยน่าจะใช่แน่เลย ตอนที่แบบอนาคินยังเป็นคนดีอยู่อนาคินยังเป็นคนดีอยู่ ตอนที่ยังไม่เข้าสู่ด้านมืด ใช่ไหมมากับเองมากับใครเนี่ย ob-1 เออถูกแล้วถูกต้องน่าจะถูกต้องผมคิดว่าน่าจะถูกต้อง อ๋อโอเคจัดไป ขึ้นมาอาจารย์ <laughs> ขอโทษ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 อาจารย์ ฮะฮึบ เอิ่มฮึบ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  อืมจัดไป ใช่ตอนนี้มันตอนที่รู้แล้วว่าไอ้หมอเนี่ยที่มันอยู่ในสภามันเป็นพวกกบฏมันจะสร้างหุ่นดอยมากำจัดเรา หลังจากนั้นอนาคินมันถึงจะเข้าสู่ด้านมืดถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฉะนั้นเราจะไปตามเนื้อเรื่องแต่ไอ้หมอเนี่ยมันคือคนของสภา มันคือคนของสภาสูงใช่ไหม เราจำได้ได้ อืม ยังไงแล้วทำไมยึกยักยึกยักเอ้ยมันมีฟอสอืมอย่าเอ้ยหรือไปหมอนี่ร่างจริงมันคือมันคือไอ้นั่นแน่เลย เอ้ยอือหือกูต้องออกห่างหน่อย ทำไมอ่ะ กูต้องเล่นเป็นอาจารย์แล้วทำไมใช้ฟอสไม่ได้ ทำไมถึงใช้ฟอสอืมไม่ได้ทำไมถึงใช้ฟอสไม่ได้ มา เอ้ยเกือบเกือบเบรกไม่ทัน <laughs> มีจิ้มมีจิ้มเออมีจิ้ม มีจิ้มฟอสใส่ด้วยทำให้มึนงงทำให้ มึนงงยังไงเจ้ายังจะเอาอีกไหมยังจะเอาอีกไหมเนี่ยใช่เลยไอ้ดาบแดงเนี่ย อืมอืม ob-1 เอื้อ เอ้ย แอนนี่กูแขนขาดไปแล้ว อืม นี่มหาปรมาจารย์เจไดกูมาแล้วมึง รัตฟ้า ตื่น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 มายังไงยังไง ไหวหรือเปล่า พลังฟอสของข้าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดาบเอาดาบมากันเอาดาบมากัน โอ้ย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  โอ้ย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 อาจารย์เจไดกูจะกลายเป็นอาจารย์เจดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำยังไงอะมันต้องการเหรอ อะ
Two thousand years later.
มาเลยปรมาจารย์ ผมรู้วิธีชนะมึงแล้วผมรู้วิธีชนะมึงแล้วมาเลยปรมาจารย์ มึงมึงช็อตจัง ช็อตมา มาเลยปรมาจารย์ปรมาจารย์เหรอปรมาจารย์เหรอปรมาจารย์เหรอฮะ ปรมาจารย์เหรอปรมาจารย์เหรอทำเสียเวลาทำเสียเวลาทำเสียเวลาไปเกือบชั่วโมงหนึ่งทำเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงเกือบชั่วโมงมึง ยึกยักอยู่นั่นแหละ แล้วเกมก็ไม่คิดจะบอกอะไรสักอย่างอ๋อดูดูแม่งยืนมึนอีก อ่ะดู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 แม่งดูแม่งยืนมึนอีกอ่ะ มึงไม่เข้าไปช่วยสู้อ่ะ เป็น เอ็น พี ซี ภาษาอะไรวะไรประโยชน์ที่หาย มา มาลำลำกูลำได้ กูลำได้อืม ยังไง ยังไง เฮ้ยอนาคิน นี่อาจารย์โยดาช่วยไว้ อืมที่จริงมันคานหลบก็ได้นะก็แค่เสียมือขาไม่ได้เป็นไรไม่ใช่เหรอ ทำคนอื่นเขาจังหวะเสียหมด ไม่ได้เรื่องเลยอาจารย์โยดาบอกไอเด็กเปรตเอ้ยไม่ได้เรื่องสักอย่าง จบกันไปกับอีกหนึ่ง mission โอ้โหคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะผมผมอาจจะตัดเหลือสักประมาณสิบ สิบนาทีนี่แต่ตอนนี้ผมเล่นประมาณห้าสิบกว่านาทีนะครับผมไปติดอยู่ตรงเมื่อกี้สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ โคตรเซ็งเลย อืมแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปหมดเลยอะ เฮ้ย มันดาวด้านนี้ดีกว่า มันดาวอะไรนะจำชื่อดาวไม่ได้แล้ว โอ้ย อืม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  เสร็จอาจารย์จะหวดกันเองอานาคินมัน อนาคินมันกลัวเมียมันตายมันไม่อยากให้เมียมันตายมันเลยอยากจะเข้าสู่ด้านมืด แอะกูแหกไปแล้ว โอ้ frame rate ตก เอ้ยมันจะแหกไปทำไมวะ อ๋อที่นี่มันเออกูนึกออกแล้วกูตาย ตายจนนึกออกแล้วที่นี่มันคือมุตาฟา ที่อนาคินมันมันมาทำลายกองทัพอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มุตาฟา แล้วก็กลายเป็นที่ตายของของมัน อะไรของมึงเนี่ยมาเล่นมินิเกมอะไรของมึงเนี่ยเออโหกูจะผ่านดูดูอนาคินมันเล่นวัสเละเลยมันไม่อยากให้เมียมันตายมันเล่นวัสเละเลยมันเข้าสู่ด้านมืดไปละ อืม เมียมันชื่อแล้วผมลืมไปละเออ เออ อ๋อไอ้นี่มันอนาคินนี่หว่า แล้วทำไมถึงมาอยู่ด้วยกัน ทางนี้เหรอใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ดูทางอื่นเลยแล้วดิ่งเข้ามาเลย เอ้ยอนาคินทำไมนายถึงทำอย่างนี้ ด้านมืดมันไม่ถูกต้องหรอกเชื่อเขาสิ อืมจิ้มตูดไปเลย เอ้ยเอ้ย เอาเปล่าเอาเปล่า อ๋อต้องช่วยกันหนีก่อนโอเคโอเคคือ <laughs> ก็ปล่อยมันตายไปเลยดิเป็นอะไรอ่ะ ต้องช่วยกันหนีเหรอ ช่วยกันหนีเหรอหรือว่ายังไง แต่ก็ยังหวดกันอยู่นะแต่แต่ก็ต้องช่วยกันหนีก่อน อ๋อเหมือนเหมือนในหนังใช่ไหมแบบสู้ไปหาทางหนีไป เฮ้ยเฮ้ย frame rate frame rate frame rate ร่วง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  ควันแม่งมาที frame rate ร่วงเลย เฮ้ยอนาคินในเด็กเวร เอ้ย มึงจะเอามึงจะเอาเอาแบบกูใช่ไหมอ่ะเอาเอาวะล่ะ อืมอืม โอ้โหช้าเกินไปโอ้โหเริ่มใหม่โอ้โหพระเจ้าจอร์จ มา ฮัชชาโอ้กูจะมาถึง มันจะยากเย็นอะไรขนาดนั้น อือหือหลบอือหือผิวผิวอือหือโดดเหยียบลงไปเลยไอ้สองคนนี้มันเอาเรื่อง สู้กันไม่ยอมแพ้จริงเอ้ย ผมเป็นใครวะเนี่ย อ๋อผมเป็น ob-1 มามา มา อย่าหมายลองอย่าหมายลองอนาคิน อย่าหมายลอง อย่าหมายลองเราต้องขึ้นที่สูงไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวอนาคินเจ้าอย่ามาหมายลองกับข้า แล้วมันจะต้องไปทางไหนอ่ะอ๋อฝั่งนู้น เฮ้ยชึบ อืมจังหวะมันไม่ได้อ่ะ โอ้โห frame rate แบบ ร่วงกระจายตรงนี้ตรงนี้ร่วงกระจายตรงนี้ร่วงกระจายเลย เฮ้ยชึบ อืม เฮ้ย ไม่ อืม ฮึบ ตึ๊ดตึ๊ด มา เออ เจ้าเจ้าคิดว่าเจ้าลำสู้เขาได้เหรออนาคิน ทั้งหมดนี้ข้าเป็นคนสอนเจ้าเองเจ้ามาเองกับมือข้าสอนเจ้ามาเองกับมืออืมอืมอืม อย่า อืม frame rate ร่วงกระจาย frame rate ร่วงกระจาย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษมือผมไปไปไปกดโดนปุ่มกอคือ พี เอ พี พอกด แอล สอง มันมันมันจะไปปุ่มกอแม่งเอ้ยมือไปกดโดน อ๋อ อาร์ สอง อาร์ สอง ไม่ใช่ แอล สอง แม่งไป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 กดโดนปุ่มกอขอโทษขอโทษเฮ้ยร่วงมาแล้ว เออ ข้าเกลียดท่าน โอ้โหสามประตูหนึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะ โอ้โห ไอ้แม่ย้อยครับผมสำหรับ Lego Star Wars ใน part เออ เออเรียกว่าอะไรดี tutorial แล้วกัน <laughs> ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในเรื่องเนื้อตัดตัดทุยทุยเลยเป็นชั่วโมงก็ลิ้นพันหมดในเนื้อเรื่องจริงๆนะครับผมใน part หน้านะผม น่าสักคลิปละสองบานแล้วกันนะ ถ้ามันเนิบ ไม่เจออะไรที่มันยากเกินไปนะ <laughs> ในหมดในเรื่องผมก็คิดว่ามันน่าจะยาวกว่านี้นะต่อหนึ่งบาน โอเคครับปั๊บเจอใหม่คลิปหน้าก็ยังหมกอยู่แต่หน้าจอมากเกินไปนะครับผมออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายและจิตใจด้วยนะครับ ไปครับแยกย้าย บ้านใครบ้านมัน อืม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  What the fuck